ทะเลก็มีชีวิต
สวัสดีครับ
ทะเล
ผมนายสายันเลิกไกลนักวิชาการพัฒนาชุมชนชำนาญการ
ก็มีหัวใจ
จากสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานีรายงานตัวครับ
ลมทะเลฟังเรื่องราวทะเล
ขออนุญาตนำเสนอผลการดำเนินงานด้านการประชาสัมพันธ์ดังต่อไปนี้ครับผม
ริมทะเลอยู่ไม่ไกลชายฝั่ง
ได้นำภาพการจัดประชุมในพื้นที่มาประชาสัมพันธ์ในเว็บไซต์สำนักงาน
ใต้ทะเลเคยมีปะการัง แต่ต้องพลันพ่ายไปเพราะใจคน
Facebook และ m f a OA ของสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอ
ในทะเลมีกุ้งหอยปลาปู
ตั้งแต่เดือนตุลาคม 56 จนถึงเมษายน
ปะการังเป็นที่อยู่ที่กิน
57ได้ประชาสัมพันธ์ไปจำนวน 264 ครั้ง
ทะเลสุขคนสุขทุกแดนดิน
ได้ถอดบทเรียนความสำเร็จของกิจกรรมในพื้นที่
ทะเลสิ้นคนเศร้าจนเหงาตา
เป็นบทความเชิงปกิณกะที่เข้าใจง่าย
ทะเลก็มีชีวิ
ผ่านทางเว็บบล็อกในเครือ The Nation ชื่อเว็บไซต์
ต
OK Nation
ก็มีหัวใจ
ในตุลาคม 56 ถึงเมษายน 57 ที่ผ่านมา
ไปเที่ยวทะเลกันไหม
จำนวน 8 เรื่อง มียอดผู้เข้าชมจำนวน
ไปดำดูปะการัง
5,637 ครั้ง โดยล่าสุดในการนำเสนอเรื่องขนมจีนภูมิปัญญาท้องถิ่น ได้รับการคัดเลือกจากกองบรรณาธิการให้เป็นเรื่องแนะนำให้อ่าน และได้ขอลิขสิทธิ์ไปเผยแพร่ในนามของหนังสือพิมพ์ The Nation ต่อไปแล้ว
ลมทะเลพัดความเศร้ามาเยือน คอยย้ำเตือนว่าทะเลจง
ได้ประชาสัมพันธ์งานต่างๆด้วยวิดีโอเรื่องราวผ่านเว็บไซต์ youtube.com
ใต้ทะเลต้องล้มตายหลายชีวิต
นับจากตุลาคม 56 จนถึงเมษายน
เพราะเรา โถมทำลายนะชายฝั่ง
57ได้ประชาสัมพันธ์งานพัฒนาชุมชนผ่านวิดีโอไปจำนวน
จำทะเลให้
5 เรื่อง มียอดผู้เข้าชมจำนวน
ด้วยนารู้ปะการัง
18,712 ครั้ง
โลกทะเลจะน่าดูไม่น่าชัง โลกมนุษย์ก็ที่ยังคงน่าอยู่ว่าปลื้มพี่น้อง
ประสานโทรทัศน์ช่อง 9 อสมท มาถ่ายทำสารคดีตำนานปลาส้ม ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์โอท็อปของอำเภอพระแสง ออกอากาศทางช่อง 9 อสมท ในรายการคุยขโมงข่าวเช้า ช่วงเวลา 5:30 น.ถึง 7:05 น.โดยประมาณ ออกอากาศไปเป็นจำนวน1ครั้ง ได้ประสานหนังสือพิมพ์ผู้จัดการและผู้จัดการออนไลน์ เพื่อลงข่าวประชาสัมพันธ์ในการจัดงานมหกรรมพระแสงรำลึกและกาชาดประจำปี 2557 ซึ่งเป็นงานประจำปีของอำเภอพระแสง ได้ลงข่าวประชาสัมพันธ์ในหนังสือพิมพ์ไปเป็นจำนวน1ครั้ง ผลงานประชาสัมพันธ์เด่น จัดรายการวิทยุ โดยได้จัดรายการพัฒนาคือสร้างสรรค์ ออกอากาศสดทางคลื่นวิทยุนาสารซิตี้เรดิโอ 100 เมกะเฮิรตซ์
มาเที่ยวศาลากลางมันก็มีแต่
ครับสวัสดีครับทุกท่านครับกลับมาพบกับรายการ พัฒนาคือสร้างสรรค์กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ผมนายสายันเลิศไกรครับนักวิชาการพัฒนาชุมชนชำนาญการครับกลับมาพบกับทุกท่านเป็นประจำนะครับ ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา 10 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกาโดยประมาณนะครับ ก็จะนำเรื่องราวดีๆครับ เกี่ยวกับงานพัฒนาชุมชนของสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอครับ มาเล่าสู่กันฟังครับ ผลสำเร็จของงานเด่นนักจัดรายการวิทยุในเชิงคุณภาพ ได้นำเสนอข่าวสารเรื่องราว สาระน่ารู้ต่างๆ ในงานพัฒนาชุมชนครบทุกงาน ทุกคนสามารถที่จะรับรู้งานพัฒนาชุมชนได้อย่างทั่วถึง จะมีการเชิญผู้นำชุมชนเข้ามาร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ถ่ายทอดองค์ความรู้ที่ประสบความสำเร็จ และผู้นำชุมชนเหล่านี้ได้มีส่วนร่วมในการประชาสัมพันธ์งานพัฒนาชุมชนของพวกเรา ให้เป็นที่แพร่หลายและมีความน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้น ในเชิงปริมาณ ระหว่างเดือนตุลาคม 56 ถึง 30 เมษายน 57 จัดรายการวิทยุจำนวน 58 ครั้ง 58 ชั่วโมง ได้นำเสนองานพัฒนาชุมชนครบทุกงาน มีสายจากผู้ฟังซึ่งเปิดรับทั้งหน้าไมค์และหลังไมค์เพื่อสอบถามชี้แนะและแสดงความคิดเห็นในงานพัฒนาชุมชนจำนวน 1,368 ครั้ง ขอขอบคุณภาคีการพัฒนาผู้นำชุมชนทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการสร้างสรรค์งานประชาสัมพันธ์ของสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสุราษฎร์ธานี ประชาชนสามารถเข้าถึงงานพัฒนาชุมชนได้ทุกช่องทาง ผู้นำชุมชนมีส่วนร่วมในการประชาสัมพันธ์ สวัสดีครับ
ไปเที่ยวทะเลกันมา ไปดำดูปะการัง
อ๋อยังไม่จบครับ ขอเพิ่มเติมอีกนิดหนึ่งครับ ขอเชิญเที่ยวงานโอท็อปศรีวิชัย สร้างรอยยิ้มเพิ่มความสุข ณ ศาลากลางจังหวัดสุราษฎร์ธานี งานเริ่มระหว่างวันที่ 30 กรกฎาคม ถึง 5 สิงหาคม 2557 โดยจะมีพิธีเปิดกันในวันที่ 31 กรกฎาคม ชมการแสดงสาธิตผลิตภัณฑ์โอท็อป ชิมอาหารอร่อย 4 ภาค และช็อปสินค้าโอท็อปศรีวิชัย และสินค้าโอท็อปจากทั่วประเทศกว่า 200 บูธ อย่าลืมนะครับ งานดีๆ แบบนี้จัดโดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับผมคราวนี้จบแล้วจริงๆครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ